สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด
ไว้ไว้ขางมาก
มีนาเอ้เจ็ดเมษายนนะครับ
ไว้ขางมากเปิดยกมาขางเลย
หกแปดนะครับก็มีลูกค้าจาก
ยกมาจาก
อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรนะครับมาซื้อขุบตีดินใส่รถไถนาเดินตามนะครับ
ไว้ ยกไว้มาเลย ไว้มาเลย ยากเออ
นะครับกำลังเอาขึ้นรถลูกค้านะครับ
เออ
นะครับขุบตีดิน หน้ากว้างหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
อ่ามาเลยกัน
หน้ากว้างหนึ่งเมตรหกสิบ
เอาพี่ยกไปที่สองครับ
กำลังจะเอาขึ้นรถนะครับตอนนี้
หนึ่งสอง เออยกยกยกแบบนี้เลยครับ นะครับเออเดี๋ยวว่าเออเออเรื่องนี้มาสิเอาเลยอยู่ไปแล้วบัตร เอาอยู่ไว้อยู่ไว้ เอ้พลาดอ่า พูดพูดตรงคือเรื่องไงตรงคือเรื่องน้ำ
นี่นะครับ
รักคนนี้เลยนี่ ต้องคือเรื่องน้ำเดี๋ยวต้องคือเรื่องน้ำ เดี๋ยวเขาจะยกจะยกไต่เด้อเออ เดี๋ยวไปเอาละ
ยกขึ้นรถนะครับ
เด้อ เรื่องเรื่องเรื่องขึ้น
นี่ครับสินค้าก็มี หลายตัวนะครับมีสีเขียวก็มีนะครับ นี่ครับถาด
เออพี่ยกเลยครับ
ตัวนี้ก็ขุบนะครับ พวกนี้เป็นเมตรหกสิบหมดเลยนะครับหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ
เอาละ เสียบยิงสองขางนะ ดูเลยว่ะ ดูอีกดูอีก เสียบเลยครับ รอเองรอรอเขาเสียใจไปครับไป
เอาขึ้นรถเรียบร้อยครับตอนนี้ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ลูกค้าไหนสนใจนะครับขุบตีดินใส่รถไถนาเดินตามก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์
เอาบ้านเชือก
ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ
เชือกก็ดีครับ
ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามทาง Facebook นะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทา YouTube ก็กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ
เอาทอดตีสอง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 ทบนะบาท แล้วเสือกต้องเดียวไปยัง
นะครับ
ใส่สองทบ
ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ